หัวหนึ่ง
ผลทุกแห่ง
เออที่เคยได้เลี้ยงได้รู้มาขอเจ้าตีเจ้าฐานอยู่
ที่ไกลก็ดีก็ดีขอ
ห้างบนหนใดคือต้นเอานี่ก็ต้องของ
ตารางเชิญเจ้านายมาซับมาหวยมารับมาล้อเอาหัวหมูหัวเราห้าปัน
เออมาเข้าดอกไม้พวงเทียนเราหาปันหัวหมูหัวหนึ่งเจ้าตีเจ้าฐานจะมาอับมาแหนว
หัวหมูหนึ่งหัวเดี๋ยวนี้น้อยก็มาหากักมาหาได้น้อย ยากให้ยากสวนเนี่ย
หน่วยเนี่ยมันจะให้ญาติสวนนี่
อย่าถิ่มทำ
ต่อสืบต่อ
เออตรงเนี้ยน้อยหนักถิ่ม
วุฒิเนี่ยไปหาเบี้ยหาเงินคนหรือนี่กับหน่วยมันเนี่ยต่อนี่หรือมาเลี้ยงมาดูขอเชิญเจ้าเชิญนายมาขับมาเอาเอา
เดี๋ยวนี้ปัญหา หัวหมูหัวอย่างนี้ได้มานี่ก็มา เรื่องมาดูมาแก้มาไขมาได้เป็นนี่เป็นสินกันนะเจ้านาย
เออ เอาหาปันหัวหมูหัวก็จะตีเจ้าฐานมาอับมาแหน
เดี๋ยวนี้ก็ขอมารับมาร้องเราหาปันหัวหมูหัวหนึ่งขอมารับมาร้องมาพบมากินมาซับมาไหว
เออถ้าต้องขอใจแล้วขอเจ้าตีเจ้าฐานมาสนองแล้วก็ขอ
ทุกศูนย์ทุกองค์ทุกอย่างน้องชายหญิงเนอะตัวนี้เป็นแค่หาใด
ไม่รู้ว่าการกินขอเจ้าตีเจ้าฐานที่มาฮับมาห้องเราหาปันหมูหัวนี่จะมาเลี้ยงมาดูเจ้านายวันนี้
ไปสู่ไปก็ดีขอมารับมาร้องมาซับมาไว้ในวันนี้ยำนี่ มาดูสนใจนะอยู่ที่ไหนก็เพิ่งมาเดี๋ยวนี้เลยขอมารับมาร้องมาซับมาไว้นะ
จะมามาแหนจะมาหลับมาออมดูเจ้าตีเจ้าฐานเนี่ย
หมูหัวหนึ่งเอาหัวบักเนี่ยเราหาปันหัวหมูหัวละถึงอิ่มให้เต็มเต็มที่เลย
พอ เสนอถึงสุรายาเมาก่อนเจ้าตีเจ้าฐานเอา
เดี๋ยวนี้มาหมอบมาอับเฮือหนาเจ้าไหน
เอาก็เป็นแหนกินเราสุรายาเมาถึงนี่ขอ
เล่าเนาะนาเด็กนาอ่อนปล่อยกันมาลาบมาจ้าให้ครบให้กิน
มาอับมาแหนเออขอ
อ่า
เอาถ้าขอพอใจแล้วก็
อ่า
มาอับมาแหนจะเอาไปหลับไปออมมาเลี้ยงเจ้าเลี้ยงนายเนี่ย
เจ้าไหน เดี๋ยวนี้อยู่นี่นะกะก็บอกมาอยู่นี่เตียบ่ได้มาเตียก็ถ้าบ่ได้มามัดมาเชียงเตียก็ ไม่ยุดตรงเก่าแต่ว่าทางมามัดแล้วก็เนาะว่ากามสองนั่นหลายหันจะมาสักทีกำน้อยสาธุ